ลำไยพวงใหญ่ ลูกดก ออนซอนช่วยท่านได้นะคะ ไม่ต้องแต่งค่ะ แปลงนี้ไม่ได้แต่งเลย สวยมากเลยค่ะ ช่อใหญ่ลูกดก ออนซอนและช่วยได้นะคะ ขยายผลขยายสร้างเนื้อขยายผลค่ะ สีเหลืองสวยมากเลยค่ะ อันนี้ อีก 20 วันเก็บได้นะคะ